พรานสองคนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เป็นเด็กจนโตเป็นหนุ่มแต่ทั้งสองไม่เคยถูกชะตาและลงรอยกันไม่ว่าจะเป็นฝีมือในการล่าสัตว์หรือว่าเรื่องหญิงสาวตามประสาเด็กหนุ่มทั่วๆไปทั้งสองก็มักจะเป็นคู่แข่งกันอยู่เสมอมีเรื่องมีราวชกต่อยกันอยู่เป็นประจำจนถึงขั้นใช้มีดพลาของมีคมเข้าห้ำหั่นกันก็หลายครั้งหลายหนแต่ทั้งสองก็ไม่ได้บาดเจ็บหรือว่ามีบาดแผลจนถึงขั้นรุนแรงเพราะเด็กหนุ่มสมัยนั้นต่างจะมีเครื่องรางของขลังและวิชาอาคมติดตัวกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติและยิ่งเป็นพรานด้วยแล้วก็ย่อมมีของดีไว้ป้องกันตัวที่สืบทอดมาจากปู่จากพ่อของตนเองจนเมื่อต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวอาศัยอยู่คนละหมู่บ้านแต่ทั้งสองก็ยังคงใช้ชีวิตการเป็นพรานล่าสัตว์อยู่ในผืนป่าใหญ่เดียวกันแต่ด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของผืนป่าก็ทำให้ทั้งสองไม่ได้พบเจอกันอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองก็เริ่มแก่เฒ่าชราตาพาดแกมีลูกสาวคนหนึ่งมีชื่อว่าศรีไพรที่แกเคยพาเข้าป่าล่าสัตว์ด้วยกันมาตั้งแต่อายุ 16-17 วิชาความรู้ต่างๆที่แกได้สั่งสมประสบการณ์เอาไว้ก็ได้ถ่ายทอดให้กับศรีไพรลูกสาวไปจนหมดสิ้นแต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทั้งสองไม่ได้เข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันซึ่งเป็นช่วงรอบเดือนของศรีไพรทำให้ตาพาดแกต้องเข้าป่าไปเพียงคนเดียวจุดหมายที่แกจะเข้าไปนั่งห้างมีอยู่หลายที่ด้วยกันแต่สุดท้ายแกก็ตัดสินใจเดินเท้าเข้าไปทางผืนป่าทิศตะวันตกแกเคยพาศรีไพรเข้าไปนั่งห้างเมื่อ2 ปีก่อนนั่นก็นานมากแล้วจะเข้าไปดูว่าสัตว์ป่ายังหากินกันอยู่อย่างชุกชุมเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่แต่กว่าจะเดินเท้าเข้าไปถึงยังผืนป่าแถบนั้นก็ใช้เวลาจนถึงช่วงบ่ายแก่ๆเมื่อหาที่เหมาะๆได้แล้วก็ตัดเอาท่อนไม้ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นมัดสะพายใส่หลังเตรียมจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงจู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งพรวดพราดใกล้เข้ามาด้วยสัญชาตญาณการระวังตัวว่ากำลังจะมีอันตรายเข้ามาถึงตัวตาพาดรีบกระโจนหลบหลังต้นไม้ทันทีเมื่อหันไปมองก็เห็นว่าผู้ที่วิ่งกระโจนเข้ามานั่นไม่ใช่สัตว์ป่าอย่างที่คิดแต่มันกลับเป็นร่างของคนซึ่งมีใบหน้าครึ่งคนครึ่งเสือมีดวงตาสีเหลืองอำพันเขี้ยวขาวงงงอกออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างเล็บที่มือนั่นแหลมคมไม่ต่างกับสัตว์ป่าเท้าเปล่าที่พื้นก็ไม่ต่างจากกรงเล็บของเสือตาพาดแกรู้ได้ทันทีว่านั่นมันเสือสมิงและที่แปลกใจมากไปกว่านั้นก็คือใบหน้าที่เป็นคนเพียงแค่ซีกเดียวนั่นมันเป็นใบหน้าของตาเชนคู่อริของแกเมื่อครั้งสมัยหนุ่มแกยังจดจำใบหน้าของตาเชนได้เป็นอย่างดีก็เลยเอ่ยปากออกไป ไอ้เชนนั่นน่าจะเป็นเองสิท่าร่างสมิงของตาเชนสยะยิ้มเออกูเองไอ้พาดวันนี้ได้มีโอกาสเจอกันต้องตายกันไปข้างร่างสมิงของตาเชนก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ตาพาดส่วนตาพาดเองก็ใช่เล่นๆวิชาอาคมที่แกมีก็ได้เปลี่ยนร่างของแกกลายเป็นสมิงเช่นกันในพริบตาทั้งสองพุ่งเข้าปั้มฟัดกันเป็นพันละวันแต่เพียงแค่ไม่นานมากนักก็น่าจะรู้ผลวิชาสมิงของตาพาดนั้นมีไว้เพื่อป้องกันตัวทำให้หนังเหนียวคงกระพันชาตรียิงฟันไม่เข้าซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตาเชนแต่ที่ผิดจากกันไปก็คือตาเชนแกเคยฆ่าคนตายและกินเนื้อหนังเข้าไปแล้วจนเริ่มจะกลายเป็นสมิงเต็มตัวร่างที่เป็นคนครึ่งสมิงสุดท้ายแล้วมันก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่มหึมามีฤทธิ์มีพละกำลังมหาศาลมากยิ่งขึ้นพุ่งเข้าขย่ำร่างของตาพาดจนล้มลุกคลุกคลานตั้งตัวไม่ติดแม้ว่าจะคงกระพันหนังเหนียวมากแค่ไหนแต่ถูกขย่ำเวียงกระชากฟัดเอาร่างกระเด็นกระดอนไปมากระดูกกระเดี่ยวร่างสมิงของตาพาดก็แตกหักสะบั้นร่างงอพับฟุบอยู่ที่พื้นเลือดสดๆทะลักออกมาจากปากและจมูกแกกระเสือกกระสนทุรนทุรายอยู่เพียงแค่ครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิทร่างเสือสมิงตาเชนก็ร้องคำรามลั่นด้วยความสะใจแล้วก็เดินหายลับเข้าป่าไปสีไพรซึ่งอยู่ที่เรือนกำลังเก็บกวาดเช็ดถูเรือนอยู่จู่ๆก็ทำมีดอาคมของพ่อที่เหน็บไว้ข้างฝาตกลงมาทำให้เกิดนึกสังหรณ์ใจว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับพ่อจนรู้สึกทุกข์ใจร้อนใจจนนอนไม่หลับวันรุ่งขึ้นก็นั่งรอให้พ่อกลับออกมาจากป่าแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าพ่อจะเดินออกมาจนเมื่อกลางดึกของคืนต่อมาถึงได้ฝันว่าตาพาดแกมาหาบอกให้ไปล้างแค้นให้กับแกด้วยเพราะว่าแกถูกเสือสมิงฆ่าตายอยู่ในป่าสีไพรถึงได้สะดุ้งตื่นเอาช่วงกลางดึกลุกขึ้นเดินเลื่อนลอยเหมือนคนไร้สติเดินลงจากเรือนหายไปในความมืดโดยที่ผู้เป็นแม่ยังนอนหลับไหลร่างของสีไพรเดินหายเข้าไปท่ามกลางความมืดของผืนป่าก่อนออกจากเรือนได้คว้าเอามีดอาคมของพ่อติดมือมาเพียงแค่เล่มเดียวเมื่อเข้าไปยังผืนป่าก็เล่งฝีเท้าเดินสวบสวบตรงไปผืนป่าบริเวณตะวันตกที่รู้จุดหมายก็คือวิญญาณของตาพาดได้สิงสู่เข้าที่ร่างของลูกสาวไปแล้ววิญญาณสมิงของตาพาดบวกกับวิชาอาคมที่ถ่ายทอดไว้ให้กับลูกสาวก็ได้เปลี่ยนร่างให้สีไพรกลายเป็นเสือสมิงตัวใหญ่ยาวได้โดยที่ไม่ต้องเป็นแค่สมิงเหมือนกับตนก่อนที่จะถูกฆ่าตาย ร่างเสือสมิงศรีไพรพุ่งกระโจนไปทางป่าทิศตะวันตกจนไปเจอเข้ากับร่างของตาพาดที่นอนตายอยู่บนพื้นเสือสมิงนั่นเดินเข้าไปดมๆที่ร่างของตาพาดและเดินวนไปวนมาอยู่ครู่หนึ่งร่างก็กลับคืนมาเป็นร่างของศรีไพรอีกครั้งนั่งร้องไห้เสียใจกับการจากไปของผู้เป็นพ่อก่อนที่ศรีไพรจะลุกขึ้นยืนด้วยน้ำตาหันมองไปทางป่าฝั่งซ้ายแล้วก็รีบเดินดิ่งไปยังป่าบริเวณนั้นทันทีห่างออกไปรวมๆ3 กิโลเมตรในผืนป่าลึกท่ามกลางความมืดที่มีเพียงแค่แสงจันทร์สาดส่องลงมาพอให้เห็นเสียงฝีเท้าที่ย่ำสวบสวบไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดๆอีกแล้วจนไปเจอเข้ากับร่างของคนคนหนึ่งที่กำลังนั่งหันหลังก้มๆเงยๆอยู่เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของศรีไพรใกล้เข้ามาคนผู้นั้นก็หันขวับไปมองถึงได้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนผู้นั้นมีใบหน้าครึ่งคนครึ่งเสือที่ปากยังคาบชิ้นเนื้อกับเลือดแดงฉานติดอยู่มันกำลังฉีกกินเหยื่อที่มันเพิ่งฆ่าตายรายล่าสุดเมื่อเห็นหญิงสาวเข้าไปหามันก็เข้าใจว่าเป็นเหยื่อรายใหม่ร่างของมันก็ลุกพรวดขึ้นจากที่เป็นสมิงก็กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรขนาดใหญ่เป็นเสือสมิงเต็มตัวพุ่งกระโจนเข้าใส่ศรีไพรที่ก็พุ่งกระโจนเข้าใส่มันเช่นกันร่างศรีไพรที่วิญญาณสมิงร้ายของตาพาดสิงสู่อยู่ก็เปลี่ยนเป็นร่างเสือลายพาดกรตัวใหญ่ยาวไม่ต่างกับร่างเสือสมิงของตาเชนแม้ว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันจะรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างที่จู่ๆหญิงสาวที่คิดว่าเป็นเหยื่อกลับกลายเป็นเสือสมิงเช่นเดียวกันกับมันทั้งสองต่างก็ร้องคำรามลั่นก่อนที่จะพุ่งกระโจนเข้าถึงตัวของกันและกันใช้กรงเล็บตบกันไปมาอยู่ครู่หนึ่งเมื่อได้จังหวะร่างเสือสมิงของศรีไพรก็พุ่งเข้าขย่ำที่ลำคอของเสือสมิงตาเชนจนล้มลงแต่มันก็สามารถที่จะดิ้นรนหลุดออกไปได้และกลับมาขย่ำเข้าที่ลำคอของร่างสมิงศรีไพรแทนทั้งสองปล้ำฟัดกันอยู่แบบนั้นครู่ใหญ่ๆดูท่าว่าคงไม่มีใครจะเพลียงพล้ำให้กับกันได้ง่ายๆตาเชนซึ่งบัดนี้ได้มีสันดานเป็นสัตว์ร้ายไปแล้วกับศรีไพรที่มาด้วยความแค้นที่พ่อของตนเองถูกเสือสมิงตนนี้ฆ่าตายวิญญาณแค้นของตาพาดที่อยู่ในร่างก็ต้องการจะฆ่าตาเชนให้ได้เมื่อความโมโหเดือดดาลเพิ่มมากขึ้นร่างเสือสมิงของศรีไพรก็เริ่มมีฤทธิ์มีเดชเพิ่มมากขึ้นด้วยดวงตาสีเหลืองอำพันได้เปลี่ยนเป็นสีแดงฉานราวกับเปลวไฟร่างก็ขยายใหญ่ยาวเพิ่มมากขึ้นถึง2 ศอกร่างเสือสมิงของตาเชนกลับดูเล็กกลายเป็นลูกเสือไปเลยก่อนจะถูกกรงเล็บเสือสมิงของศรีไพรตะปบเข้าที่หัวกระชากลากเข้ามาหาตัวแล้วก็ใช้คมเขี้ยวที่แหลมคมขย่ำเข้าที่ลำตัวของร่างสมิงตาเชนแม้ว่ามันจะหนังเหนียวแต่เสียงกระดูกซี่โครงก็ลั่นกรวบจากแรงกัดอันมหาศาลมันแหกปากร้องโอกดังลั่นร่างเสือสมิงของศรีไพรขย่ำร่างของมันสะบัดไปมา จนเมื่อเห็นว่ามันแน่นิ่งก็เหวี่ยงกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆจนร่างของมันหล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตบที่เห็นเป็นเสือสมิงนั่นจู่ๆร่างของมันก็บิดนอนบิดตัวงอไปมากับคืนร่างเป็นครึ่งคนครึ่งสมิงตามเดิมเลือดสดๆทะลักออกจากปากจมูกของมันแดงฉานตาเชนรู้ตัวว่าสู้เสือสมิงสาวนี่ไม่ได้แน่ๆก็ใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายลุกพรวดพุ่งกระโจนหนีออกไปได้เพียงแค่วาเดียวมันก็ต้องฟุบลงที่พื้นอีกครั้งเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวในร่างของมันแทบจะแตกสลายจนหมดไม่มีทางที่มันจะหนีรอดไปไหนได้ร่างเสือสมิงที่ใหญ่โตของศรีไพรเมื่อเดินย่างก้าวเข้าหาร่างของตาเชนก็ค่อยๆย่อหดลงกลายเป็นร่างของหญิงสาวถือมีดอาคมของพ่อเดินดิ่งเข้าไปหาตาเชนที่ยังทำท่าตะเกียกตะกายหนีเพราะรู้ชะตากรรมของตนเองดีศรีไพรไม่พูดไม่จาพร่ำเพรื่อเดินเข้าไปค่อมร่างของตาเชนที่นอนคว่ำอยู่จับผมกระชากหงายขึ้นมาก่อนที่จะเสียบมีดอาคมเข้าไปจนมิดที่ลำคอเสียงตาเชนร้องอากดังลั่นเลือดสดๆแดงฉานพุ่งกระฉูดไม่ต่างกันกับท่อน้ำแตกตาเชนดิ้นรนตาเหลือกถลนอ้าปากพงาบพงาบแต่เพียงครู่เดียวก็ขาดใจตายคามือของศรีไพรเธอจึงปล่อยมือทิ้งหัวของตาเชนลงไปที่พื้นเช็ดมีดอาคมที่เปื้อนเลือดที่เสื้อของมันแล้วก็ลุกหนีออกไปจากบริเวณนั้นทันทีทิ้งร่างครึ่งคนครึ่งสมิงของตาเชนไว้ที่นั่นหากว่ามีชาวบ้านหรือว่าพรานมาพบเจอก็จะได้รู้ว่าหากมีคนตายก็คงเป็นฝีมือของเสือสมิงตาเชนนี่แหละไม่ต้องไปตามล่าหาเสือที่ไหนอีกเมื่อสามารถแก้แค้นให้กับผู้เป็นพ่อของตนเองได้แล้วศรีไพรก็เดินดิ่งออกจากผืนป่าไปทันทีกลับไปถึงหมู่บ้านเมื่อช่วงฟ้าสางเมื่อขึ้นไปบนเรือนก็หลับไหลด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็ฝันเห็นผู้เป็นพ่อมาบอกลาเธอจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับผู้เป็นแม่ได้ฟังแม้ว่าทั้งสองจะเสียใจมากแค่ไหนแต่เมื่อเหตุการณ์ใดๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายไม่เคยมีบ้านเรือนหลังไหนที่ไม่มีการสูญเสียล้มหายตายจากแม้แต่หลังเดียวเป็นสัจธรรมเช่นนี้เรื่อยมาผู้ที่อยู่ก็ต้องหาเลี้ยงตนเองไปผู้ที่ตายก็ตายกันไป